เน่งครับเล่าให้ฟังหน่อยครับวันนี้มาทำอะไรกันนะ
คือวันก่อนเนี่ยผมไปเห็นโพสต์ใน change.org มา เหมือนมีนักวิชาการท่านหนึ่งเนี่ย ชื่อนี่แหละมีนาโชติคำเขาไปเรียกร้องพื้นที่ที่เรียกว่า knowledge center รู้สึกว่าคอนเซ็ปต์มันโคตรล้ำเลย แล้วก็มันแบบมันจะเจ๋งมากๆเลยถ้าแบบประเทศเรามีสิ่งเนี้ย คราวนี้ก็เลยอยากจะเจอตัวว่าท่านคนนี้เขาเป็นใคร ซึ่งพวกผมมาคิดกันเองว่าท่านน่ะน่าจะเป็นนักวิชาการสาย urban planning หรือพวก urban development อะไรอย่างเงี้ย
แป๊บนึงนะครับสมาธินะครับทุกคนแล้วก็ action ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับก็ ผมมีหน้าโชติค่ำครับอายุ28ปีครับเป็นวินมอไซค์ครับ
โอเคเราไปเรียกร้องอะไรไว้ในเชนนะฮะ
คือสิ่งที่ผมไปเรียกร้องนี่มันเป็นสิ่งที่คนในประเทศเฮานี่ต้องการ ไล่ไปตั้งแต่ลูกภารโรงจนฮอดลูกนายกพู้นล่ะ มันเป็นจิ๊กซอว์ที่บ้านเมืองเฮานี่ยังขาดหายไปอยู่แต่ผมก็บ่เข้าใจกันว่าเป็นหยัง คนในประเทศเฮานี่เขาคือบ่เห็นด้วยนำผม เป็นอิหยังกัน
ไม่ใช่แต่มันถ้ามันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ทำไมมันคนเห็นด้วยมันไปลงชื่อ10 กว่าคนเองอะ
กับแม่นครับแล้วเจ้าลงให้ผมไป
อ่ะ ผมก็อยากจะ กดให้นะแต่ผมงงไงว่ามันคืออะไร เออ
เจ้าก็ลองเบิ่งเอาเด้อเมียงที่เฮาอยู่นี่เบิ่งรอบๆนี่สุขุมวิทนี่เจริญที่สุดในประเทศแล้วนะนี่
อืม เออ
รอบตัวเฮามีหยังแหน่ ลองเบิ่ง เฮามีคอนโด มีโรงเรียน
อืม อืม
มีโรงพยาบาล
อืม
แล้วก็มีห้าง เต็มไปเบิดห้างนี่คือเลือดอาลาดขึ้นกันลืมล่ำลืมล่ำจักว่าสร้างอีหยังหลายกระดอกกระเดีย
อือหือ ไม่รู้เรื่องเลยกระดอกระเดีย อ่า
ความจริงคนเฮานี่ มันมีหลายอย่างกว่านั้นเด้ที่อยากเฮ็ดนะแต่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้ ญ้อนมันมีแต่ห้างนี่ ความรู้อย่างเดียวที่เฮาสิได้จากห้างนี่ก็คือยามใดมันมี Midnight Sale ส่ำนั้นล่ะ
แถวเลย
อ๋อนี่จะบอกว่าห้างไม่ดีใช่ป่ะ
บ่แม่นว่าห้างบ่ดีห้างน่ะมันดีเพียงแต่ว่าพื้นที่กลางเมืองแบบนี้ สิ่งที่เฮาต้องการนี่มันหลายกว่าห้าง และไอ้ Knowledge Center ที่ผมเรียกร้องนี่มันก็ทำหน้าที่คือจั่งห้างนี่แหละ มันเฮ็ดให้คนเขามาย่างนี่ม่วน แต่ว่าในความม่วนความซื่นนี่มันเต็มไปด้วยความรู้ ไอ้เด็กน้อยๆที่เขามีความฝันนี่ ฝันง่ายๆนี่แต่ว่ามันเฮ็ดยากยากภาษาที่ไปเต้น cover จังซี่ต้องไปลี้เต้นอยู่ในหลืบพุ่นน่ะจักว่าย้านอีหยังจักว่าเฮ็ดอีหยังผิด เชียร์ลีดเดอร์จังซี่ก็ไปลี้เต้นอยู่ใต้ทางด่วน เอาเบิ่งเอาได้นี่ ผมจะยกตัวอย่างดิคือจังในประเทศญี่ปุ่นจังซี่ประเทศญี่ปุ่นนี่มันตั้งธงไว้ว่า คนในประเทศมันนี่ต้องเก่งไปถึงระดับโลกให้ได้ มันก็สร้างไอ้ Knowledge Capital นี่ขึ้นมา ในหันนี่มันก็ไปจ้างเอาซุมครูบาอาจารย์ นักวิชาการ นักวิจัย ศิลปินต่างๆ นี่มาร่วมกัน เพื่อที่ให้คำแนะนำกับคนที่มีหัวคิดมีไอเดีย แต่อาจจะมีปัญหายามไปลงมือเฮ็ดอีหลี แล้วก็มันบ่ได้มีแต่ว่าเด็กน้อยเด้ที่เขามาเรียนนี่ ซุ่มแม่บ้านผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็มาคือกันมาหาความรู้คือกัน
สรุปที่น้องเสนอนี่มันคือพื้นที่สำหรับคนมีฝันทางธุรกิจอย่างเงี้ยหรอ
คนหลงเขาก็ซอยเด้
หึ หลงซอยเลยอะไรนะ
หมายถึงว่าคนหลงทาง คนที่บ่ฮู้ว่าเจ้าของจะไปทางใดจังซี่เขาก็ซอยคือกัน
ช่วยคนหลงทาง
แบบว่าบ่ฮู้ว่าเฮาสิไป
ไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะ
ในจุดใด ว่าได้ไปโฟกัสไปหม่องใดจังซี่แหม คือจังที่ฮอลแลนด์จังซี่ มันมีอยู่หม่องหนึ่งชื่อว่าไดนาโม มันสร้างขึ้นมา เพื่อที่สิแก้ปัญหา Gen Y ในประเทศเขานี่ หาตัวตนเจ้าของบ่พ้อมันบิวขึ้นมาเป็นแลบเลย ให้เด็กในประเทศนี่ เขาไปลองเฮ็ดลองเบิ่งอีหลีเลยว่า มักอันใดลองไปเรื่อยๆลองจนสิพ้อสิ่งที่เจ้าของมักเฮ็ดจังซี่มันสิได้บ่ต้องมาเสียเวลายามเฮาเรียนจบเด้ แม่นบ่คือจังในประเทศเฮาจังซี่หลายคนคาแต่ย้านเด้เรียนอยู่หั่นล่ะได้ปริญญาจักว่าจักใบแหละท่านได้ฮู้จักอยู่ว่าเจ้าของอยากเรียนอยากเฮ็ดอิหยัง
คนนี้นี่พูดเหมือนเคยไปเลยนะ
เคยครับ กะเอื้อยผมเขาไปอยู่หันเป็นหมอนวด ผมก็ไปอยู่นำเขา3 เดือน ไป take course มาพร้อม ผมมักหลาย
ไป take course อะไรมา
Human Development ครับ
นี่เราเป็นวินมอไซค์จริงปะเนี่ย
เป็นหยัง วินมอเตอร์ไซค์ต้อง โง่กว่าเจ้าทุกคนบ่ มันบ่แม่นจั่งซั้นหรอกครับอย่าไปคิดจั่งซั้น ปกตินี่ผมก็เล่นหุ้น ก็สะสมกองทุน มีเงินก็ไปเที่ยวต่างประเทศก็ใช้ชีวิตคือจั่งซุมเจ้านี่ล่ะ เพียงแต่ว่าผมบ่อยากเป็นพนักงานออฟฟิศ บ่อยากมีเจ้านายเท่านั้นเอง คนเฮามันมีหลายความฝัน มันก็ต้องเฮ็ดหลายอย่างกันวะ บ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดอยู่อาชีพเดียว พอโลกมันเปลี่ยนปั๊บเฮาก็ตายบัดนี้ ไอ้ Knowledge Center ที่ผมเรียกร้องนี่มันจั่งจำเป็นเด้เพราะว่ามันเปิดให้ผู้ใดก็ได้ เขามาเรียนรู้ เขามาค้นหาตัวตน และนี่ก็บ่ได้มีแค่ในยุโรปกับอเมริกานะ สิงคโปร์กับเวียดนามเขาก็เริ่มกันแล้ว ผมว่าเฮาเซาสัมภาษณ์เถาะอันปิดซากล้องนี่ แล้วก็เอามือถือขึ้นมา เข้าเว็บ change.org ซอยกันโหวต เอิ้นคนมาโหวตเอิ้นหมู่มาโหวตแฮงหลายแฮงดี บ่ได้ว่าเพื่อผมเด้ ก็เพื่อเจ้าทุกคนนั่นล่ะ